โอ้ยเจมส์มาพาพายและโชว์สวีทหวานที่อิตาลีทะเลสาบอีกแล้วงานนี้มีอีกที่มีมดขึ้นอีกแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยหวานเกินไป และอีกทำไอจีสแกรมของหยอดหวานกันยิ่งกว่าน้ำตาลไปแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างเจมส์มา และซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวนั้นก็ออกมายอมรับว่าต่อหน้าสื่อแบบแต่แมนๆว่ากำลังจะปลูกต้นรักรักอยู่กับนักแสดงสาวอย่างพายลินดานั่นเอง แก้วบัวสาย แต่โลกใบนี้ก็กลายเป็นสีชมพูไปหมด ล่าสุดเจมส์มานั้นก็ได้ไม่หยุดและหวานไปไว้เพียงแค่เท่านี้ แต่เพราะว่าหากมีโอกาสตั้งตรงเมื่อไหร่ก็มักจะหาเวลามาเจอกันอยู่บ่อยเสมอพร้อมทั้งยังถ่ายภาพคู่กันโพสต์แบบลงแบบรัวๆจนแทบตาแต่ไกลเลยค่ะไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ อย่างล่าสุดก็เดินทางไปที่ประเทศอิตาลีเพื่อเตรียมงานกับงานแต่งของหมากคิมเบอร์รี่ที่ก็โชว์โมเมนต์หวานๆตาทุน้ำตาทะเลสาบและทำเล่นทำเอาแฟนคลับก็ปลื้มกันไปทั้งประเทศเลยจ้า